วยงามนี่เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะรอบบ้านค่ะต้น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องยายลำดวนถิ่นฐานเด้อค่ะพี่น้องเด้อมืด สิแจ้งแน่บ่แจ้งแน่ไม่เบิ่งค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ มันจะสวยสวยกว่านะคะเนาะ มันจะสวยงาม ยายว่า ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ นะคะ เหมือนเดิมค่ะพี่น้องคือเก่าค่ะเอาบรรยากาศ รอบบ้านไม่เก่านอกบ้านไม่เก่า นี่ค่ะ ถนน ตรงนี้สวยงามนี่เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะรอบบ้านค่ะตัวเห็นก็จะเขาไปในบ้านแต่พี่น้องทุกเนี่ยเขาก็มีนี่ก็มีคนเห็นก็จะเขาไปในบ้านแต่พี่น้องทุกเนี่ยเขาก็มีนี่ก็มีคน กันไปทางพุ่นสิไกลค่ะพี่น้องก็สิไปนอกบ้านทางหมู่8มันจะไกลค่ะพี่น้องก็เอาใกล้ๆนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามาชมบรรยากาศที่สวนไม้เขียวชอุ่มค่ะพี่น้อง แม่นบ่ค่ะพี่น้องเขียวอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง หมู่บ้านนี่อากาศก็คือแจ้งแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะแจ้งแน่มื้อนี้บ่ค่อยแจ้งปานใดค่ะพี่น้องเนาะยายด่วนก็เลย ให้มาชมทุกบรรยากาศของรอบบ้านยายด่วนนะคะพี่น้องนะเดี๋ยวก็ในบ้านเดี๋ยวก็นอกบ้านแน่ในทุ่งนาแน่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องยายลำดวนถิ่นฐานเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ้านยายลำดวนแล้วก็ต่อไปก็คือเขาในอำเภอปะติวค่ะพี่น้องนี่ ถนนมองนี่ก็จะมืดเลยนะคะพี่น้องเนาะจะบ่ก็ ออกไปนี่ค่ะก็คือออกไปทาง นี่ ก็ลอยต่อจากนี่ค่ะออกไปทางก็จะไปเป็นวัด สวยงามนี่เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะรอบบ้านค่ะต้น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องยายลำดวนถิ่นฐานเด้อค่ะพี่น้องเด้อที่ทายเยอะเท่าไหร่ค่ะพี่น้องมันก็จะมีเท่านี้นะคะพี่น้องเนาะ กะเบิงไปหน้าล่องเบิงเทื่อมีอากาศดีๆเทื่อมีอันหยังดีๆที่มาให้พี่น้องเบิงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เหมือนนี่กะเบิงไปซะก่อน <laughs> ในเมืองเนาะค่ะเนาะ ยายด่วนก็เคยอยู่ในเมืองคือกันจ้ะอยู่เด้บนว่ายายด่วนบ่เคยอยู่เด้นี่อีกทางหนึ่งเพิ่นก็ไปนี่กระทางไปหน้าเพิ่นค่ะพี่น้องเห็นบ่ อากาศในเมืองน่ะก็จะสดใสอยู่ค่ะพี่น้องแต่ก็จะบ่เอ้ยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้องเนาะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายเนาะที่ให้กำลังใจยายด่วนมาตลอดนะคะเนาะขอบคุณมากยายว่าบรรยากาศของเฮานี่ เฮาต้องสร้างเองเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาต้องสร้างเองเพราะว่า บรรยากาศสดใสเนี่ย ก็ บ้านยายลำดวนแล้วก็ต่อไปก็คือเขาในอำเภอปะติวค่ะพี่น้องนี่ ถนนหม้องนี้ก็จะมืดแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะจะบ่สดชื่นคืออันบ้านนอกเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ในเมืองก็ดีคือกันค่ะพี่น้องคนในเมืองเพิ่นก็อยู่ในเมืองก็ดีค่ะยายด่วนก็ว่าดีเพราะว่ายายด่วนก็เคยอยู่ไปหน้าลองเบิ่งเทื่อมีอากาศดีๆเทื่อมีอันหยังดีๆที่มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เหมือนนี่ก็เบิ่งไปซะก่อน <laughs> เฮาก็มีส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องบ่นอกบ้านก็ในบ้านสิเอามาให้บรรยากาศมาให้ชมเพราะว่าแถวอีสานเฮามันก็จะบ่มีอะไร มันก็จะบ่มีแบบอันเห็นก็จะเข้าไปในบ้านจ้ะพี่น้องทุกเนี่ยเขาก็มีนี่เขาก็มีคนเอ้ยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้องเนาะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายเนาะที่ให้กำลังใจยายด่วนมาตลอดนะคะเนาะขอบคุณมากบ่สดชื่นคืออันบ้านนอกเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ในเมืองก็ดีคือกันค่ะพี่น้องคนในเมืองเพิ่นก็อยู่ในเมืองก็ดีค่ะยายด่วนก็ว่าดีเพราะว่ายายด่วนก็เคยอยู่ ยายว่าบรรยากาศของเฮานี่ เฮาต้องสร้างเองเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาต้องสร้างเองเพราะว่า บรรยากาศสดใสเนี่ย ก็ อากาศในเมืองน่ะก็จะสดใสอยู่ค่ะพี่น้องแต่ก็จะบ่บรรยากาศค่ะพี่น้อง เห็นบ่ มื้อนี้ก็คืออันมืดแน่ค่ะพี่น้องยายด่วนมาเช้าค่ะมื้อนี้ยายด่วนมาเช้าจ้ะพี่น้องจ๋าเอาบรรยากาศยามแบบว่าสวยงามนี่เห็นบ่ค่ะ เนี่ย นี่ค่ะรอบบ้านค่ะตัวไหนค่ะพี่น้องเนาะยายด่วนก็เลย ให้มาชมทุกบรรยากาศของรอบบ้านยายด่วนนะคะพี่น้องนะเดี๋ยวก็ในบ้านเดี๋ยวก็นอกบ้านแน่ในทุ่งนาแน่ก็ ออกไปนี่ค่ะก็คือออกไปทางนี่ ก็ลอยต่อจากนี่ค่ะออกไปทางก็จะไปเป็นวัด ที่ทายเยอะเท่าไหร่ค่ะพี่น้องมันก็จะมีเท่านี้นะคะพี่น้องเนาะ กะเบิ่งใบต้นไม้เขียวชะอุ่มค่ะพี่น้อง แม่นบ่ค่ะพี่น้องเขียวอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง หมู่บ้านนี่อากาศก็คือแจ้งแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะแจ้งแน่มื้อนี้บ่ค่อยแจ้งไปหน้าเพิ่นเนาะบ่า นี่แหละค่ะพี่น้องเนาะเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องเนาะบรรยากาศรอบบ้านยายลำดวนคือเก่า <laughs> ต้นไม้เขียวชะอุ่มค่ะพี่น้อง แม่นบ่ค่ะพี่น้องเขียวอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง หมู่บ้านนี่อากาศก็คือแจ้งแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะแจ้งแน่มื้อนี้บ่ค่อยแจ้ง บรรยากาศค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็คืออันมืดแน่ค่ะพี่น้องยายด่วนมาเช้าค่ะมื้อนี้ยายด่วนมาเช้าจ้ะพี่น้องจ๋าเอาบรรยากาศยามแบบว่าก็ ออกไปนี่ค่ะก็คือออกไปทาง ก็ลอยต่อจากนี่ค่ะ ออกไปทางก็จะไปเป็นวัด เป็นวัด เฮาก็มีซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องบ่นอกบ้านก็ในบ้านสิเอามาให้บรรยากาศมาให้ชมเพราะว่าแถวอีสานเฮามันก็จะบ่มีอะไร มันก็จะบ่มีแบบอันไปหน้าลองเบิ่งเทื่อมีอากาศดีๆเทื่อมีอันหยังดีๆที่มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เบิ่งไปซะก่อน <laughs> บรรยากาศค่ะพี่น้อง บ่ มื้อนี้ก็คืออันมืดแน่ค่ะพี่น้องยายด่วนมาเช้าค่ะมื้อนี้ยายด่วนมาเช้าจ้ะพี่น้องจ๋าเอาบรรยากาศยามแบบว่าบรรยากาศค่ะพี่น้อง บ่ มื้อนี้ก็คืออันมืดแน่ค่ะพี่น้องยายด่วนมาเช้าค่ะมื้อนี้ยายด่วนมาเช้าจ้ะพี่น้องจ๋าเอาบรรยากาศยามแบบว่าบรรยากาศบ้านยายด่วนแน่ค่ำแน่อันนี้แน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> ยายด่วนก็จักสิว่ามื้อนี้ยายด่วนสิออกไปนาอยู่ค่ะพี่น้องเนาะไปเห็นก็จะเข้าไปในบ้านจ้ะพี่น้องทุกเนี่ยเขาก็มีนี่เขาก็มีคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องยายลำดวนถิ่นฐานเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องยายลำดวนถิ่นฐานเด้อค่ะพี่น้องเด้อเห็นก็จะเข้าไปในบ้านจ้ะพี่น้องทุกเนี่ยเขาก็มีนี่เขาก็มีคนในเมืองเนาะค่ะเนาะ ยายด่วนก็เคยอยู่ในเมืองคือกันจ้ะ อยู่เด้บนว่ายายด่วนบ่เคยอยู่เด้นี่อีกทางหนึ่งเพิ่นก็ไปนี่ก็ทางไปนาเพิ่นค่ะพี่น้องเห็นบ่ ก็ไปนาเพิ่นเนาะบ่า นี่แหละค่ะพี่น้องเนาะเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องเนาะบรรยากาศรอบบ้านยายลำดวนคือเก่า <laughs> บรรยากาศบ้านยายด่วนแน่ค่ำแน่อันนี้แน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> ยายด่วนก็จักสิว่ามื้อนี้ยายด่วนสิออกไปนาอยู่ค่ะพี่น้องเนาะไป อากาศในเมืองน่ะก็จะสดใสอยู่ค่ะพี่น้องจะบ่มากเลยค่ะ ขอบคุณทุกอย่างขอบคุณระบบขอบคุณโทรศัพท์นะคะขอบคุณคุณ AI ขอบคุณคุณมากนะคะ ที่ให้กำลังใจยายด่วนนะนี่แหละจ้ะค่ะพี่น้องเนาะ มัน คือเก่าค่ะพี่น้องมาทั้งนอกบ้านคือเก่าเพราะว่ายายด่วนอยู่บ้านเนาะค่ะบ่ได้ เบิ่งค่ะทุกคน เบิ่งค่ะเบิ่ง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 มากเลยค่ะ ขอบคุณทุกอย่างขอบคุณระบบขอบคุณโทรศัพท์นะคะขอบคุณคุณ AI ขอบคุณคุณมากนะคะ ที่ให้กำลังใจยายด่วนนะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ นะคะเฮาก็มีซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องบ่นอกบ้านก็ในบ้านสิเอามาให้บรรยากาศมาให้ชมเพราะว่าแถวอีสานเฮามันก็จะบ่มีอะไร มันก็จะบ่มีแบบอัน อากาศในเมืองน่ะก็จะสดใสอยู่ค่ะพี่น้องจะก็จะบ่ เห็นก็จะเข้าไปในบ้านจ้ะพี่น้อง ทุกเนี่ยเขาก็มีนี่เขาก็มีคนปานใดค่ะพี่น้องเนาะยายด่วนก็เลย ให้มาชมทุกบรรยากาศของรอบบ้านยายด่วนนะคะพี่น้องนะเดี๋ยวก็ในบ้าน เดี๋ยวก็นอกบ้านแน่ในทุ่งนาแน่ กันไปทางพุ่นมันสิไกลค่ะพี่น้องก็สิไปนอกบ้านทางหมู่8มันจะไกลค่ะพี่น้องก็เอาใกล้ๆนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามาชมบรรยากาศที่สุดมืด สิแจ้งแน่บ่แจ้งแน่ไม่เบิ่งค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ มันจะสวยสวยกว่านะคะเนาะ มันจะสวยงาม ยายว่าเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคือเก่าค่ะเอาบรรยากาศ รอบบ้านเมื่อเก่านอกบ้านเมื่อเก่า นี่ค่ะ ถนน ตรงนี้บรรยากาศค่ะพี่น้อง เห็นบ่ มื้อนี้ก็คืออันมืดแน่ค่ะพี่น้องยายด่วนมาเช้าค่ะมื้อนี้ยายด่วนมาเช้าจ้ะพี่น้องจ๋าเอาบรรยากาศยามแบบว่า ต้นไม้เขียวชอุ่มค่ะพี่น้อง แม่นบ่ค่ะพี่น้องเขียวอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง หมู่บ้านนี่อากาศก็คือแจ้งแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะแจ้งแน่มื้อนี้บ่ค่อยแจ้ง บ้านยายลำดวนแล้วก็ต่อไปก็คือเขาในอำเภอปะติวค่ะพี่น้องนี่